23ปีจากนครศรีธรรมราชกรรมาการชี้ขาดด้านบนนะครับกรรมาการธงชัยทองโซเวกครับให้คะแนน3ท่านนะครับอรันนุชกลางปรวัตแขกสินทรแล้วก็พงพัฒน์ว่องไวนะครับนี่คู่4คู่เอกแล้วครับครับแล้วก็วาถึงประวัติของฝ่แดงกันต่อนะครับกระดูกเหล็กอัจฉริยะครับ ดาวดังของนครศรีธรรมราชดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนครับร้อยสองปอนของเวทีมวยวิกหมอชีพหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สับสนท่านเดียวกันเลยครับพี่เปิลน,นครครับพี่เปิลน,นครอ่ะพูดถึงพี่เปิลน,นครแนมะ่แกฝากย้ำมาเลยครับสุกนี้สุกนี้17ครับลันตากระบีโอโหเด,ดชชยัยาก,กับแสนสนครับโอ้โหคู่มวยนี่ม่นแน่นเอียดแน่นเอียดครับพีกรบีนะครับก่อนลันตาวันศุกร์นี้ครับ17มีนาคม แล้วก็ปัจจุบันฝ่ายแดงครับเจ้ากระดูกเหล็กนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตครับแล้วก็นักชกในดวงใจก็มาแห่เป็นลมคายแะครับคมปะตักอออัจฉริยะมวยเงินแสนด้วยกันครับ71ครั้งชนะ60แพ้10แล้วก็เสมอ1ครั้งส่วนฝ่ายน้ําเงินครับเจ้าสิงเพชรเดชสิงใต้ครับนายอธิวัตรหูทิพนะครับ19ปีจากชุมพรดีกรีนี่ก็แชมเปี้ยนของชมรมมวยสยามภาคใต้ หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณเดชสิงห์ใต้นะครับแล้วก็มีคุณบอลมหาชัยพร้อมด้วยอาจารย์ปู่บุญล้อมให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซอ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวัววังพครมครับนักชกในดวงใจมีซ้าดดาราครับแชมป์โลกซุปตา์ก็คือตะวันฉายพิเแสนชัยมวยไทยยิม60ครั้งชนะ50แล้วก็แพ้10ครั้งครับแล้วก็ย้ํากบแฟหมัดมวยทั่วประเทศน,นะครับวันอังคารที่11เมษาย,ยนครับเราไปที่วัดป่าว,วังน้าเย็นอําเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกันนะครับมวยมันสนานเมืองมหาสารคามครับคู่มวยยอดเยี่ยมเลยนะครับทีมงานเป็นยินดีครับ รวมกับผู้กองรันสารคามและก็าศิยาน,นุสิ์นะครับของวัดป่าวังน้ําเย็นนะครับต้องบอกว่าเราเปิดศึกนัดใหญ่แล้วก็ดูฟรีด้วยนะครับคูมารดอยแป้ยิ้มนี่แค่คู่เปิดหัวนะครับสมรักน้อยโล่เงินคู่2เสาเอกภูมิใ,ใจไทยครับชิงแชมป์เปี้ยนที่ว่างในรุ่นซูเปอร์แบนตัเเวทช่องทูโฟ,ฟยูนะครับแล้วก็คูเอกชูเจริญกับปตันแล้วก็ยังมีอีก5คู่ที่น่าสนใจนะครับยกมารากต เพชรศิลามรดกเพชรโจเซฟเพชรส่องแสงยอดกระตันยูต้มยำกุ้งหนึ่งอุบลรุ่งจิตเพชรชัยเมธโอ้โหไม่ดูไม่ได้ก้าคู่เอกครับสนานเมืองมหาสารคามแน่นอนครับ11เมษายนนี้นะครับเราก็ไปเจอกันที่วัดป่าวังน้ําเย็นจังหวัดมหาสารคามเวลาเดียวกันเลยนะครับ18นาฬิกาเป็นต้นไปครับดีแล้ครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับมาดูฝ่ายแดงวันนี้กระดูกเด็กน้ําเงินสิงเพชรนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับก็มีทั้งอรชุนน้อยลั่นฟ้าลูกคุณขาวฟ้าคำรามรักน้อยเจริญเมืองนะครับประโยคแหลมฟ้าผ่ารัตนศักิ์วายุพักอย่างนี้นะเสรีลูกน้องจอกรักเล็กนบาชายัยพายน้อยรพาาทอยอดเด็ดแล้วก็ปัดใจอบอตอนะครับโอ้โหเทกระชาดไปทีเดียวหัวขำมำไปเลยแต่อย่างว่าสื่อแรกๆนะครับตนยกแรกยังไม่เท่าไร่อนี่ครับเป็นอีกหนึ่งคู่ครับรุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วก็ มาหามวยเก่งของภักใต้ด้วยกันทั้งคู่อีกแล้วครับหมดยกหมดยกแรกพักแป๊บเดียวครับห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งไปเจอกันได้ครับตอนนี้บนเวทียกสองตามกันต่อเลยครับขางคาใจกันมาจากอตกสามครับวันนั้นซุปเปอร์จีจับนะครับคุณจิรชัยวัชิลารัตนวงกับมมยเดกสวินเดือดครับครบห้ายกนี่ยังมองไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายกระดูกเหล็กครับเฉือนชนะไปแบบแหมคาใจ ทำให้ทีมงานไพชยินดีนะครับนำโดยโปรโมเตอร์โบสของเรานะครับจัดให้มันหายคาใจครับที่วิกรังสิตวันนี้ครับต้องมาดูว่าจะคาใจหนักกว่าเดิมหรือว่าหายคาใจครับน้าหมิงนี่เลยครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงเพชรนะครับมาลุ้นกันเลยกระดูกเหล็กเล่นล่างไปทีนึงนี่นะครับคูฟยูให้ท่านไดชมมวยมันๆอย่างนี้ตลอดนี่นะครับอ้าวขยับไปเรื่อยฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ำเงิน้เงินสิงเพชรน่สิงเพชรอากาศดีเหลือเกินนะครับ วันก็เดี๋ยวรอเยอะเลยนะครับทั้งนี่แอนตาซินนะครับเตะก้นคอแต่ก็เข็มละ500ด้วยนะอ้านี่และครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ําเงินสิงเพชรดูครับาวันนี้สนุกตั้งแต่คู่แรกจนถึงตอนนี้คู่เอกครับอือลุนพี่ฝ่ายแดงเผยเบียดแบบเบียดเส้นยัดแดงผับแปดชนะมาครับ วันนี้เดี๋ยวต้องดูรุนน้องผ่าแฮรอกโอ้โหพกแคสมาเต็มกระเป๋าเลยครับเจ้าสิงเพชรไฟน้ําเงินคู่นี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเป็นประเภทมาเชิงสูงเหมือนกันครับไปออกหลุดหลวมนิดเดียวนี่เดียเด๋ยวมีบทลงโทษครับต้องเน้นนะครับทั้งคู่แล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่16มีนาคมนี้สึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินหน้าดูมากๆเลยนะครับ <S <S คู่เอกนี่เพชรรุงเรืองสอจต้งปาจีนครับต่อหนักหนักหนึ่งปอนด์ให้กับแก้วกังวานวีเคเขาใหญ่ครับ 130กับ131ยสมเาสีเสื้อดียี่ห้อดังทั้งคู่มีอัดฉีดเยอะทั้งคู่แน่นอนครับทั้งท่านสจ๊ต้งแล้วก็อุเคเขาใหญ่อ้าว,วงในตีได้ไหมมายังตีไม่ได้ครับกรรมการแยกเลยครับกรรมการธงชัยทองสวกครับอ,าอ้าวมาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีไฟแดงกระดูกเหล็กน้ําเงินสิงเพชรกระดูกเหล็กขยับไปเรื่อยนะครับแมาแต่สิงเพชรอากาดไม่ตกนะสีหน้าแววตานหนึมมาเฮอะมานี่เอาขวาไปกระดูกเหล็กเอ้าสิงเพชรมาไม่ได้นะครับ อ้าวดูไะอย่างกระพิบตานะครับคู่นี้เพราะว่าใกล้ๆกันเลยอ่ะอ้าวกระดูกเล็กแดงน้ำเงินสิงเพชรซ้ายปยังติดสิงเพชดหม่าใจเย็นนะครับย่องย่องย่องมาอ้าวขยับอีกกระดูกเล็กสิงเพชดหม่าขยับเตะไม่ออาขวามาอู้อ้าวอู้อ้าวสิงเพชรกระดูกเล็กขยับไม่มาสิงเพชรเริ่มได้ใจเริ่มได้ใจปลายยกปลายยกเริ่มได้ใจแล้วนะครับขยับอีก ยกนี้ยก2ปลายยกเอาจะดุกลึกตังก้งหลักถอยนิดถึงหมัด12หมอัุท่านพลโทอ,อนันศักดิ์รักษณะละไมาครับประธานที่ปรึกษาของเพชรบดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดท่านนายกคล้ายครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพานุพงศ์ทิพย์เวทท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีเสียกับครับคุณศักดาพิมสิรีนาพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์นะครับ คณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับอ่ะต่างกันต่อนะครับยกนี้ยก3ครับคู่เอกนำรายการครับมวยมันสนันเมืองครับ14มีนาครับอ่ะเตะล่างทักทายไปก่อนนะครับกระดูกเหล็กสิงห์เพชรก็ยังตั้งป้อมนะครับรอที่จะบวกครับแหมรูปร่างชงชกเห็นชัดเลยนะครับกระดูกเหล็กจะเล็กกว่าจะบางกว่าครับเพราะว่าเบ่งขึ้นมาครับแหมเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่เสนอน้ำหนักเนี่ยเก้าน้ำหนักนะครับตั้งแต่104ถึง113ต่อยได้หมดครับนั่นเองอ้า นี่นะครับไฟแดงกระดูก,กเหล็กนะี่เมือนสิงเพช็ดะครับนี่วันนี้นี่ทางโตโยต้าค y m o เตอร์เหมือนเดิม02นะครับ6-6-2 6, 6, 2, 6 5, 5, 5 5 5จากเามา oh, ทมอโอ้โหคี่คูนี้โอ้โ oh, หล่นกันเต็มเหยียดเต็มที่เลย嘛แต่เวลานี้นะักมวยนี่มีโอกาสมีสตังค์เยอะเพราะอาชีพนี่สตาร์ทขั้นต้นนึ่แสนสองแสนห้าแสน ถึง1ล้านเลยนะครับครับโอ้โนี่ครับแหมตองกุลาเจี๊ยบรามอินทานหรือว่าตองกุลาส,สจอจจอปลาจีนเคยทาได้แล้วครับ1ล้านบาทแหมเฉียบขาดก็5้า,า5แสนบาทแล้วก็มีอีกหลายๆคนครับดูดูอ่ะวงในวงในโอ้โหดูครับ ไม่ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆครับคู่นี้กรรมการธงชัยบอกติดเชือกติดเชือกออกมาก่อนอ่ะออกแรงเยอะหน่อยนะครับกรรมการธงชัยครับคู่นี้นอกกับในแหละครับอ้าวหมัดไปครับกระดูกเหล็กจับได้ขึ้นคอได้ไหมแหมชิงเหลี่ยมชิงเหลี่ยมเลยนะครับสิงเพชรเตะสิงใต้ครับไม่ยอมไม่ขึ้นคอกดไว้เพราะว่าไฟที่แล้วแหมยก4ี่ครับเจอขึ้นคอเจอลากครับอ้าวไฟแดงนะครับกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงเพชรอ้าวกระดูกเหล็กเข้าใกล้ไปเรื่อยอ้าวติดไปอีกอ้ขวาไปยังไม่ได้ สิงเพชรแมาา่กาดกาดดีเหลือเกินนะครับสิงเพชดดูสีหน้าแววอ้าขวาตีอีกกระดูกเล็กสิงเพชรอ้าซ้ายมาซ้ายโตแม่นี่แ้วเอ้าขวาของกระดูกเล็กหมัดไปสิงเพชรมาซ้ายกระดูกเล็กอ้าวฝันแล้วบูแล้วนะครับสวมบทบูเลยนะครับกระดูกเล็กโอ้โหโอโ้หนี่ครับของดีจริงๆครับมาไฟล้างตากันดูดูวงในโอ้โหคนละเข่าคนละเข่าดูดูนี่ครับ สิงเพศมาเสียบแล้วคาไว้คา,าไว้กระดูกเหล็กกระดูกเหล็กดูครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับคู่นี้สมราคาคู่เอกมวยมันสนันเมืองครับซัดกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับหวยเด็ดสังเวียนเดือดของซุปเปอร์จีครับกุญจิราชัยวันนี้มาสนันที่รังสิทธิ์แทงไปครับสิงเพรโอ้โหคืนครับเอาหมัดเอาเจาะล่างครับ ทางด้านสิงเพรน,นี่จังหวะโตกโต้นลำหนักๆเห็นเลยครับอา้าวกระดูกเล็กเอา้าขวาตีดอีกสิงเพตดูโยกเอา้าซ้ายมาทัานอ,อกทันใจอา้าวกระดูกเล็กเข้าเข้ายกปลายยกปลายยกเอา้าซ้ายติดอา้าวหมดยกหมดยกตามกันต่อยกสี่มาเข้มข้นเข้มข้นเลยครับยกนี้พลาดไม่ได้เลยน็อตนี่คือผู้เอกแล้วนะครับยกสี่ครับกระดูกเล็กออัจฉริยะครับ ส่วนน้ำเงินนี่สิงเพชรเดดสิงใต้ร้อยจุดสามยครับแ่ยังเร็วเหมือนเดิมเลยนกครสิงเพชรวันนี้จูกจิกกวนใจครับแทงซ้ายโอ้โหดักแทงครับอ่าในตีได้ไหมครับกระดูกเหล็กลากไปแมมันยังไม่ต่อเนื่องมันใกล้เชือกครับแม่สิงเพชรเนโชกแบบสมองเลยนะครับน้าเงินฝ่ายแดงกระดูกเหล็กต้องเอาปะทะแล้วนะครับสิงเพชรดูดิหลังนะครับสิงเพ็ดกระดูกเหล็กเข้าอีก สิงเพรเอ้าวแทางปายแทงปายเอ้าซ้ายเตะม,มากระดูกเล็กขวาเอ้าเนือย,ยกเอ้าแทางปายคืนโอ้โหสะใจนะครับพระเดศพระคุณเลยทีเดียวดูดีนะครับเอ้าขยับมาเรื่อยเอา้าฝ่ายแดงกระดูกเหเล็กเข้าสิงเพชรซ้ายไปตีนหน้าตีหลังนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับสิงเพชรอ่าอ่านี่ครับกระดูกเหเล็กฝ่ายแดง,งเผยเบียดชนะมานะครับดูดูครับแหมไปทั้งซ้ายไปทั้งขวาจิ้มหมัดไปอีก โอ้สิงเพ็ดมาแกตังต้งตั้งลอโตโอ้ลอโตโอ้อยมาลอกระดูกเหล็กหลุดหลวอมานี่ครับคนละแข้งโอ้โหไม่มีให้กินฟรีเลยครับอะเจาะเจาะในได้ไม่ได้ครับกระดูกเหล็กไฟที่แล้วก็ชนะเพราะไหนไหนอ้าวล็อกได้ตีได้ไหมเด้งซ้ายมาเอาละครับมาพยายามจะสอดแขนครับโอ้วันนี้ไล่แขนดีเลยครับสิงเพร็เพรเด็ดสิงใต้ครับกรรมาการแยกครับโอ้โหมวย ยังดูดีตลอดเลยนะครับอา้าวฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงเพซ้ายสวยอา้าว้ายอีกดอกนึงอา้าวกระดูกเหล็กมาหมัดปาแทงโอ้โหลูกนี้ของสิงเพชรนะครับโอ้จังหวะหล,ลักเรียนมีใช้ได้เลยน้ำเงินสิงเพรนะครับแต่ว่ากระดูกเหล็กนี่ยังไม่ยีระเดินตลอดอา้าวขอกลไปเรื่อยนะครับแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงเพรอา้าวล่มาหนึ่งสองมาลูกนี้แทงได้ชกแบบพน ผลนอกผลในเลยนะครับทางสิงเพ็รโอ้โหดูครับมหาสุดมันเลยครับคู่นี้ไม่เป็นไรครับไายแดงความพยายามอยู่ที่ไหนความสําเร็จรออยู่ครับมหากระดูกเหล็กแต่ว่าวันนี้สิงเพชรว่าเหมือนกับแก้เกมมาแก้เกมมาครับดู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 โอ้โหวันนี้โอ้สิงเพชรแกหลากหลายมากเลยนะครับไนก็ยังยังตีไม่ได้ครับกระดูกเหล็กเนี่ยครับดูครับโอ้โหดูเหลี่ยม ดูการจับดูการสอดครับว่าแข็งแรงมากครับสิงเพชรวันนี้ครับแม่เข้าตีก็จริงนะครับแต่ว่าสิงเพชรจะไล่แขนเข้ามาอยู่ในเลยอ่ะดูดิอ้าวกระดูกเหล็กเข้าอีกสิงเพชดดูดิเอา้ายเนี่มา้ายสวยเลยนะครับอ้าวหมัดมาฮุกซ้ายไปเอาแทงไปสิงเพชรโอ้โชกด้วยความยืดหยุ่นจริงๆน้ําเงินนะครับสิงเพชเอ้าวทิฟมานี่นะครับปิดเบรกตลอดอ้าวสายตาเหลือเอา้าเสียไปแล้วหมดยกหมดยกที่4ี่ครับ สิงเพชรครับเราต้องขอบคุณสยามคูโบต้านะครับ45ปีสยามคูโบต้านวัตกรมกรมเกษตรเพื่ออนาคตขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเล้าตราเกาเหลียยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพ้อมโดยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงวิตามินบีและสมสกัดกวดใหญ่แค่10บาทโดยคุณพิชายกิจอิทิขอขอบพระคุณครับอา้ลายให้จน์นะครับใยแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินสิงเพชรมา สิงเพชรดูดิด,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 ดาดไม่ตกจริงๆแต่ว่ากระดูกเลกี้ยแค่ก็เพี้ยนเหลือเกินก็มีหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับสิงเพชรแม่จะต่อยแบบเอาคลาสเลยอ,ะอ่ะฮะดูดิออกข้างนิดนึงลีลานะครับแม่เหมือนกระมวยเก่งๆแน่ดีเลยเนี่ยนี่นะครับออกข้างวนไปรอบเลยทีเดียวนะครับเอ้านี่นะครับต้องขอพูดนะครับสีพีจะเดินพกพันอาหารจำกัดหมหาชนนะครับท่านดรพงษ์วิเศษไพฑูรย์ นี่แหละครับมาถึงยก5้าแม่แกไวเหลือเกินนะครับทังด้านสิ่งเพรเดีสิ่งใต้ก็วันนี้กระดูกเหล็กก็ต้องงัดไม้ตายสุดท้ายครับต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ดูแม่พอเข้าไหนนี่แกเก็บรวบไว้หมดเลยครับเก็บแขนเก็บขาเก็บไม่ให้กระดูกเหล็กออกเลยครับอาา่อาอ่ะนี่ครับ เหลือเวลาอีกเกือบเกือบสองนาทีครับให้กระดูกเหล็กจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับไทยนครพัฒนาจำกัดครัครูผลิตและจำหน่ายคิซี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชเชอริเบ็ดนะครับรวมถึงไดฟิลีนเบนดอาห์ร้อยครับโอ้ดูครับกระดูกเหล็กติดเข้าไปเชียโอ้โหดูสิงเพชดมาค่อยๆฉายค่อยๆโชว์แล้วครับตอนนี้คุณน็อ ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับสิงเพชรทั้งจังหวะนี่ครับหมัดหน้าหมัดหลังยึกยักยึกยักแ่าแ่ดูกเลยก็ปวดหัวเลยครับอาจารย์สุรัตน์ก็น่าจะปวดหัวครับแมเจอมวยชกยากแบบนี้ครับน่าหมิงมมองดูสิงเพชรวันนี้นี่ครับเหมือนกับใครรู้ไหมน้องบอลครับแสนไกลสิท์ครูออสงนึกภาพออกไหมนะเชิงตลุมินีเหลี่ยมตีนแข่งเครื่องอสลาด สมองสมองเห็นไหมเนี่ยรุ่นแบตเตอเบดนี่ยอดมวยเลยนะเสนไกรสิทธิ์ูออนครับนี่ครับคนนี้ก็มาเออวาที่มวยเอกด้วยกันทั้งคู่แล้ะครับมาแต่ว่าวันนี้มาวงในจับไม่ได้ครับโอ้โหกระดูกเหล็กไม่เหมือนไฟที่แล้วครับไฟที่แล้วแหมโชว์ฉายทำให้เบียดชนะในช่วงท้ายๆมาแต่ว่าตอนนี้มันโอ้โหเหลือเวลาอีกประมาณ20สกว่าวิครับ ยังใช้เกมถนัดของตัวเองไม่ค่อยได้นะครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็กนี่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับซีพีเจริญพ่อพันอาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรภ์มิเศษไปทูลนึกถึงโตโยต้าโตโยต้าเทมอเตอร์นะครับ026626555จากเทมอเตอร์และกอนตซินด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระพุชงด้วยลายกสุดท้ายแล้วนะครับฝ่ายแดงกระดูกเหล็ก อ,อธิรยิยาน้ำเงินสิงเพชรเดชส,สิงใต้หมดยกสุดท้ายนะครับนี่และครับแม่พอซัดกันเต็มเอียดเต็มที่5ยกแล้วก็พอหมด5ยกแล้วก็เพื่อนฝูงนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันทรรมการพูห้ามบนเวทีนะครับรับใบให้คะแนนก่อนต้องดูทั้ง3มุมนะแล้วก็ดูกันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินสิงเพชรนะครับเดชสิงใต้ ชนะคะแนน,นกระดูกเหล็กนะครับอัจฉริยะไปนะครับ